นกอะไรอ่ะ
นกยุง
นี่อยู่ในน้ำ เหมือนนก กินปลา
น้ำเนี่ยเราอยู่บนบก
เฮ้ยอันนี้มันอยู่ในกอผักกระเฉด
อ๋อ
เคยเห็นไหมนกอะไรเนี่ย
นกอะไรวะ
กระยางก็ไม่ใช่
ไม่ใช่เอ้ยเป็น นกอะไรวะ ไก่นา
เออนี่มันอยู่ในน้ำเลยอยู่ในคลองเลย
ก็นั่นแหละมันบินได้ไงไก่นามันก็บินได้
เหรอ
เออ
มันบินเนี่ยมันบินไม่ไกล
เออมันบินไม่ไกลมันบินลงมาบนกอได้มันก็ไก่นา
มันบินแบบราบๆยาวๆได้
เคยเห็นไหมนกแบบนี้
เคยเห็นอยู่ ไอ้นกไอ้นี่เมื่อวานตัวที่มันร้องคล้ายๆเสียงเด็กอ่ะ
ไหนไหนดูดิ
มันนกอะไรไม่รู้
หน้าตา
ไอ้นกที่มันร้องเสียงเด็กอ่ะ
เออไม่ตอนนี้มันเหมือนผสมมันผสมกับนกกวักมันมี
คล้ายไก่นาคล้ายไก่นานกเออมันร้องเหมือนเสียงเด็กเลย
เหรอ
เออร้องเหมือนถึงเด็กเลย ในนี้ก็มี
เออ เนี่ยมันอยู่บนดงผักกระเฉดแล้วมันก็ กินผักหรือไงก็ไม่รู้
กินตัวแมงอะไรตัวแมงที่มันเกาะใบกระเฉดอะ เออกินผักด้วย
เฮ้ยกูขาแม่ง
เออ
ดูขามันนะ
ขาแม่งมาเริ่มเลย นกไอ้เนี่ยที่
ไปถ่ายไหนมา
ร้องเสียงเหมือนเด็ก
ถ่ายที่หน้าระเบียงไทยเนี่ย
เออกระเฉด
อ๋อมันเหมือนผสมนกกวักแล้วเลยเนี่ย
อืม
ขามันเป็นแบบเนี่ยเป็น
ขาแม่งมาเริ่มเลย
เนี่ยนะเห็นไหม
เหมือนนกไอ้ นกอะไรนะนกกระสา ที่ขามัน
เออ
แม่ไปแปลรูปมา
ยาว
search แม่งเลยนี่ว่าอะไร
ดูขามันนะนี่เห็นไหม ขามันแบบ เหมือน นั่นน่ะ
เป็นเงา
ๆว่านกที่เสียงร้องเหมือนเสียงเด็กอ่ะ
ไม่กี้เหรอ
เออใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะครับนกอะไร
ไม่เสือก
อยากรู้เหมือนกัน
ไม่เสือก search โทรศัพท์
เห็นแปลกดี
มันไม่ search นกลูก